ค่ะเดี๋ยวรบกวนทางน้องไอซ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าไปแบบเกิดอุบัติเหตุได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องจะพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ
อ๋อคุณแม่ก็ได้ค่ะ
คุณแม่พอทราบไหมคะ
เจ็บ ค่ะ ก็วันเสาร์ตอนประมาณสัก6 โมงอะค่ะน้องจะไปที่กองถ่ายเนื้อคู่เสร็จแล้วก็ น้องไปถึงแยก ห้วยขวางตัดกับสุทธิสารนะคะ พอดีก็รถ ขับมาเนี่ยมันก็โล่งมาตลอดพอมาถึงตรงแยกเนี่ยก็ไฟแดงพอดีมีรถที่ติดไฟแดงอยู่ก่อนน้องก็มาก็ค่อนข้าง
มาเร็ว
อาจจะเร็วนิดนึงอะค่ะแล้วก็เบรกครั้งแรกไม่อยู่ แล้วก็พอครั้งที่สองน้องก็เบรกอีกแล้วก็เสียหลักอะค่ะก็ไปชนท้ายรถ มันเป็นเหมือนรถหกล้อที่เป็น รถห้องเย็นอะไรประมาณนั้นนะคะเหล็กจะหนานิดนึง
คุณแม่ทราบข่าวเนาะตอนไหนคะ
ตอนประมาณ6 โมงกว่าๆค่ะน้องเป็นคนโทรมาหาเองค่ะบอกว่าอุบัติเหตุ
น้องไปกับใครตอนนั้นคนเดียว
น้องไปคนเดียวค่ะ
ใครเป็นคนพามาส่งโรงพยาบาลนะคะ
เป็นรถของมูลนิธิอะค่ะ พาไปส่งที่โรงพยาบาลที่ โชคชัยสี่ก่อน
ตอนนั้นที่คุณแม่เห็นน้องอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะสภาพ
ค่ะก็ น้องมีผ้าปิดที่หน้าที่คิ้วนะคะแล้วก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้างเสร็จแล้วก็แม่ก็ขอให้ส่งตัวมาที่นี่อะค่ะ
ขอย้ายโรงพยาบาล
ค่ะ
คุณแม่ขอย้ายโรงพยาบาลเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณหมอเล่าอาการตอนที่น้องมาถึงโรงพยาบาลค่ะมีอาการยังไงบ้าง
ก็ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะที่ บุคคลของประชาชนคุณปรีชยาเนี่ยได้รับอุบัติเหตุนะฮะแล้ว ก็ยินดีที่ทางทีมของที่โรงพยาบาลสมิติเวชเนี่ยได้มีส่วนร่วมดูแลน้องนะฮะ ก็ ตอนที่มาน้องเขาก็รู้ตัวดีนะครับดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแต่จริงๆแล้วก็ บาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับคือถ้าเห็นที่เห็นนะที่หน้านะถ้าเอาผ้าพันแผลออกเนี่ย ก็จะมีรอยแผล ตรงหางคิ้วนะครับ ไม่ใช่หางคิ้วผ่ากลางคิ้วนะครับแล้วก็ตรงใต้ตาแล้วก็ตรงแก้มนะฮะซึ่ง ก็ดูน่าตกใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ มันไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่าน้องเขามี สลบในที่เกิดเหตุด้วยนะฮะก็ แต่ระหว่างมาเนี่ยพูดจาพูดอะไรเนี่ยได้ดีทุกอย่างตรวจร่างกายได้ดีทุกอย่างนะฮะแต่ได้ส่งทำ CT สแกนด้วยนะฮะในส่วนของสมองเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็มีที่มีก็คือ กระดูกไหปลาร้าข้างขวาหักนะครับ แล้วก็มีกระดูกซี่โครงซี่ที่2เนี่ยหัก แล้วเข้าใจว่าอันเนี้ยไปทะลุไปแทงเนื้อปอดนะฮะทำให้ปอดมันรั่ว นะฮะซึ่งอันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าดูเผินๆดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าต้องตรวจให้ ครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงว่า อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าพอดีน้องเขาคงเผลอนะครับไม่ได้สวมไอ้ seat belt เนี่ยนะฮะคือถ้าได้ seat belt ร่วมกับ แอร์แบ็กเนี่ยนะครับ จะโชคดีกว่านี้มากจะเจ็บน้อยกว่านี้เยอะเลยนะครับมันก็จะฝากบอกไปด้วยแล้วกันนะครับซึ่งน้องเขาก็ บอกว่าเดี๋ยวคราวหน้า จะ ไม่ลืมละนะครับ
ตอนที่มาถึงมือหมอนั้นประมาณวันเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ
วันเดียวกันนะฮะวันเดียวกันเพราะว่าได้รับแจ้งมาตอนเช้าสัก8
แต่คน เวลาประมาณไหน
โมงว่าจะขอย้ายมาที่นี่นะฮะแล้วน้องเข้ามาถึงก็ ผมขึ้นไปดูก็เป็นตอนบ่ายแล้วฮะเพราะว่าจะต้องส่งตรวจอะไรรายละเอียดอะไรที่เพราะว่าที่เรื่องแผลที่หน้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องด่วนแต่ว่าไอ้ที่ด่วนกว่าคือเรื่องสมองกับเรื่องปอดนะครับ
ตอนนี้มีอะไร
แต่ตอนนี้สมองมีอะไรนะ
น่าเป็นห่วงไหมคะ
ไม่ สมองไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับนะครับ
เรื่องที่ปอดอะ
ปอดก็ได้ใส่ท่อระบายนะฮะคุณหมอวิบูลย์ใส่ท่อระบายไปแล้วตอนนี้เอาออกแล้วนะฮะก็ให้น้องเขา ทำไอ้ บริหารการหายใจเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เขารั่วมาอีกนะฮะก็คงจะ สัก4 สัปดาห์ฮะเรื่องปอดก็น่าจะนั้นแต่ว่าการเจ็บซี่โครงอะไรเนี่ย หลายเดือนครับหลายเดือนอยู่
เห็นว่ามีอาการฟกช้ำด้วย
ครับ
อันนี้ต้องคอยตรวจไปเรื่อยๆหรือเปล่าคะว่าจะมีช้ำข้างในหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ ช้ำอะไรข้างในนี่ตรวจหมดแล้วไม่มีอะไรนะครับ
ใส่ท่อระบายนี้ระบายเอาอะไรออก
ระบายอวกาศที่มันลมที่มันรั่วออกนอกปอดเนี่ยนะครับ
4 สัปดาห์นี้คือรักษาที่ปอดรั่วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ว กระดูกไหปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
กระดูกไหปลาร้าเนี่ยประมาณ4 สัปดาห์เขาก็ติดนะฮะแต่ว่าก็จะยังมีอาการเจ็บมีอะไรโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่ามี activity ทางร่างกายมีต้องมีกระโดดโลดเต้นหรือมีอะไรพวกนี้คงจะต้องนานกว่านั้นนะครับอย่างน้อยๆต้องมี6 ถึง 8 สัปดาห์กว่าที่จะ ทำอะไรอย่างนั้นได้นะครับ
ตอนนี้ได้ญาติเป็น
เรียกว่าเบื้องต้นตอนนี้ให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลประมาณกี่สัปดาห์
ก็อย่างน้อยสักสัปดาห์หนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คงแล้วแต่น้องเขาคือก็หลังสัปดาห์นึงก็ปลอดภัยจะกลับบ้านได้
บ้านได้
นะครับแต่ถ้าน้องเขายัง
ก็ให้พักที่บ้านต่อ
ถ้ายังสบายใจที่อยู่โรงพยาบาลต่อก็ยินดี
แต่ถ้าพักที่บ้านเลยรักษาตัว
ตอนนี้ต้องรักษาตัวนานเท่าไหร่พักฟื้นนานเท่าไหร่
พักฟื้นอีกกี่สัปดาห์
ถึงจะสามารถแบบทำงานอะไรอย่างนี้ได้
ถ้าจะไปถ่ายหนังเนี่ยผมคิดว่าคงต้อง 3-4 สัปดาห์นะฮะเพราะว่า คือแผลเนี่ยแผลเย็บแล้วจริงพรุ่งนี้จะตัดไหมนะครับแต่ว่ามันจะมีรอยถลอก ซึ่งรอยถลอกเนี่ยต้องรอเขาหายเองและกว่าที่เขาจะแห้งจนกระทั่งว่าให้เมคอัพได้เนี่ยก็ต้องประมาณสัปดาห์ที่3นะครับ
เรียกว่าตอนนี้อาการ
ตอนนี้อะไรมีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมคะที่น่าเป็นห่วงที่สุด
ตอนนี้ไม่มีฮะตอนนี้ไม่ต้องกังวลห่วงว่าเมื่อไหร่ก็จะหน้าจะหายกลับไป แสดงหนังได้เท่านั้นเอง
ไม่เสียโฉมใช่ไหมคะ
มันก็แผลเป็นก็มีนะฮะแต่ยังสวยเหมือนเดิมครับนะฮะ
รักษาได้นะคะ คุณแม่เป็นไงบ้างคะพอได้ฟังจากคุณหมอแล้ว
สบายใจขึ้นค่ะจากที่ดูแผลของน้องที่คุณหมอเปิดให้ดู ก็ดีค่ะไม่น่ากลัวอะไร
ทางทีมงานจะให้พักงานนานแค่ไหนคะ
อันนี้ยังไม่ทราบค่ะ
คุณหมอครับช่วงนี้ยังต้องระวังเรื่องอาการแทรกซ้อนอีกไหมครับ
ก็ตอนนี้ไม่อะครับเพียงแต่ว่าก็เรื่องแผลนี่ก็ยังเฝ้าระวังอยู่ว่าไม่ให้มีอาการติดเชื้อนะครับตอนนี้ถ้าพ้นสัปดาห์หนึ่งไปแล้วก็น่าจะค่อย วางใจเรื่องตัวแผลได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ แต่เรื่องปอดก็อย่างที่บอกก็ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแต่ว่าต้อง
ไอ ยักหน้าไว้
พยายามบริหารการหายใจนะครับ
ไอพูดไม่ได้ยักหน้าหรือส่ายหน้าก็ได้ ว่าหนูแบบกังวลหรือเครียดอะไรกลัวจะเสียโฉมหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ตอนแรก คือเห็นแผลแล้วก็ตกใจอะค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะแต่ว่าตอนนี้ ก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะแผล
กังวลอะไรไหมคะ
เรื่องงานไหมลูก
งาน
ค่ะ ก็เรื่องงานนะคะก็กลัวว่ามันจะไม่ได้ทำอีกพักหนึ่งเลยอะเพราะว่า ตอนนี้มันค่อนข้างจะ แบบขยับตัวอะไรอย่างงี้ยากนิดหนึ่งอะค่ะ
ยังมีอาการเจ็บอยู่ไหมคะ
เจ็บตรงไหนยังไง
เจ็บค่ะก็มี เวลายกแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกไม่ได้แล้วก็ เวลาเดินอะไรเงี้ยจะเดินเร็วไม่ได้มากเพราะว่ามันระบมแบบ ซีกขวาอะค่ะทั้งหมดเลย
อันนี้อุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่สุดหรือเปล่าคะ
ใช่
เข็ดการขับรถไหมคะ
ก็เข็ดเลยค่ะเพราะว่า ไม่เคยเจอหนักขนาดนี้ค่ะก็คงไม่ได้ขับรถอีกพักเลยค่ะ
ทำไมถึงแบบไม่คาดเข็มขัดหรืออะไรยังไงตอนนั้นคิดว่า
คือตอนนั้นรีบมากค่ะแล้วมันประมาณ ตี 5กว่าเลยค่ะไปทำงานแล้วก็กลัวไปไม่ทันก็เลยแบบรีบออกมาเลย
ฝากอะไรหน่อยไหมคะลูก การขับรถอะไรเงี้ยจากประสบการณ์เรา
ค่ะ ก็อยากฝากค่ะเรื่องการคาด ไอ้เข็มขัดนิรภัยอะค่ะเพราะว่า มันสำคัญมากมันช่วยได้เยอะจริงๆไอคิดว่าถ้าคาดเข็มขัดก็อาจจะไม่เป็นหนักขนาดเนี้ยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยอะค่ะถ้าเกิดขับรถก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ
หนูจะกลัวการขับรถไปเลยไหมคะลูก
ก็ <laughs> ถ้าจะให้ขับก็อีก
อีกระยะหนึ่ง
นานเลยค่ะคงเข็ดค่ะตอนนี้
ไอ้ฝากถึงแฟนคลับที่เป็นห่วงแฟนๆที่เป็นห่วงอาการเรา
ค่ะ เดี๋ยวแม่พูดก่อนจะได้รู้
ฝากถึงแฟนคลับ
คุณแม่อยากฝาก ขอโทษเจ้าของงานที่น้องต้องยกเลิกด้วยอะค่ะเพราะว่าน้องเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝากขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่เป็นห่วงแล้วก็แฟนคลับของน้องด้วยค่ะ ค่ะ
อย่างหลังจากนี้คุณแม่จะไม่ให้น้องขับรถไปสักพักก่อนไหมคะ
น่าจะสักพักค่ะ <laughs>